สบายดีสวัสดีครับผมมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องได้อ่อมกบพี่น้องอ่อมกบตัวบักใหญ่
ไม่ค่าโต๊ะบางอย่างสบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
ต้มตีนงัวพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมา
ต้มโคยต้มเอ็นแก้วมั้ย
อาหารบ้านเฮาบ่ได้ลงคลิปลายมือพี่น้องเอ้ยค่าเวียกมีแต่ไปครับไปพี่น้องเหมือนปลาต้มเปื่อยเนาะ
อืม
โอ้ย
เปื่อยแหละมันจะกินง่ายเอ็นแก้วมันอ่อมกบ
บ่มีผักพี่น้องเอ้ยตลาดบ่มา
ตลาดบ่มาร้านนี้
โอ้โหโอ้ย
เขาบ่ได้ช่อยโอ้เจอลูกโดดเฮ้ยเขาตัวบ้างไงกันห้องอันแง่เขาจะน่ะ
อืม
กันเขา
อืมอืม
เลี้ยงไก่
โอ้ยลมลองยังงู
แม่นะเนี่ยบ่งมันก็มาทันเราตาแหล่แล้วแม่เนาะตัวน้อยนะคนตามปนเนาะตัวใหญ่ตามแหงเนาะอือ
มันมันออกมา
หือ
กบนาเนี่ยพี่น้องเอ้ยกบนาเด้อพี่น้องบ่แม่นกบเลี้ยง
น้ำมันหอมใช่ไหมบวบ
กบของไงขึ้นสั่งมา
มันก็มันแล้วอืมมันเลยเนาะ
บอกไว้นะ
กินไหนนอกบัดอ่ะ บ่เห็นมันใหญ่เลย สั่งพักมันว่า ไหน ยาอมยิ้ม
ต้องเตียงว่าเอาผ้าเมื่อเอานั่นโอซี่ บอกยาย
อืม
บอกว่า บอกจะเกี่ยวขาวคุณหน่อย ว่าจะถาม มือมาทางนั้นแล้ว ตามความมาเลย
มันเอา มันเบิดบ่จ๊ะ
น้องขายว่ามาสร้าง ตอนบ่ายถึงแล้ว โอ้ย เอ็นแก้วพี่น้องเอ้ย โอ้
กินง่ายมันเปื่อย มันยังบ่ล้มมันไหน เมื่อวานถึกๆเมื่อวานสวยป่ะ
กันล้ม
ว่านแห้งนะ
เริ่มแล้ว
ของงานนี้เนาะ
ต้องอ่าพอขึ้นน้ำท่วมเนาะ
เข้าใจ
ฝนตกเนาะ ทั้งกรุงเทพทั้ง
อืม
น้ำมากที่แส
ต้อง
ก็จะปล่อย
แม่น้ำเจ้าพระยา
ก็จะปล่อยเขื่อน
หล่นตะลิ่ง
ฝนตกเหนือ
รู้สึกว่าปล่อยเขื่อนมันจังเนาะ เมืองเพชรปะ
อืม
มันเพชร โดด เขาเขาเฮาญี่ปุ่นพอดีเอา
อืม
เพราะว่าเขาบ่ล่มบ่พ้นเหาะผู้อันลมแฮง เขามันพอดีเอาเดี๋ยวบ่ล่ม นี่งาม เขาว่าบ่ว่าเกี่ยวพากันสร้าง สร้างได้ได้สะจอยบ่มีหอใบให้สร้างงามกะดอก
เขาเนี่ยยายเนี่ย
อุ้ย
ทำไม่เกี่ยว
เกี่ยวแล้ว หากันแล้วเขาเจ้ารอเขางั้น
เกี่ยวเอา
อืม ไปสตาร์ทอยู่สองคนน่ะ อีพอกันอยู่อันของการพี่ แต่อีแม่ก็สะจอย แต่ซะสองคนนี่แหละวะ คือคือให้ว่าเครื่องฮะ ง่ายเขาจะ
แล้วแล้วสัตว์นะ
อืม ได้ว่า มาเพื่อนซับ มึงลอยไปตัดให้กูจังหัวจังหาง มึงอย่ามาตัดให้กูเด้อมาหนักกว่าเนี่ย เขาว่ากันเท่านั้นแหละเขาตัด
เราดำไงดอก
ดำใช่ละวาน
ว่านะวะ
วานในมักเลงวานไปลูกเขาไล่ทมเรียบร้อยบอกขี้ขาดทมอีกหัวเลยตายวาน เห็ดเลงขนาดได้ปะ วานแล้วก็เขาได้ทมเรียบร้อยโลด
ได้ชอบหลัง
ทำโคกสอบเนี่ยเขาก็ได้อะ ไปกลายเป็นชอบสอบเครื่องรูปเครื่องชอบมาว่าว่าเนี่ยก็ยาแล้วมันง่ายนะ ไปกลายไปหาคอกาหอมเขาซื้อจ่าย เป็นนิวานพลาดไปโลดแล้วขยะนะ
มันก็วานแท้ๆแต่เบิ่ง
อืม มันกระแดงก็ว่า
ยิ้มกูเลยว่า แดกเขาเนาะ คือ
แดงนะระวัง
ว่าเขาไม่หนาว ร้ายเขา ไปของติดมันไม่หยาโอ้ย
อืม เป็นตำโงนนะหรอ
ตัดก็ง่ายมันจะเขา โอ้เขาถึง
อืม เราคุมหยา เรากับคุมหยาก็ได้อยู่ว่าจะ คือว่ามันเพียลง อืม เดี๋ยวว่าสมัคร ว่ามันเพียลง
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่น้องเขาจะลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับผม
สบายดี